ผู้ชมครับ
การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของพี่น้องเราชาวอำเภอประโคนชัยเป็นการจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา
ขบวนต่อไปคือวัดจำปาครับขบวนที่3 ครับคุณผู้ชมครับ ดูสาวสวยสวยครับ ยิ้มหน่อยจ้านั่นแหละ
ระดับเทศบาลตำบลที่ใหญ่ที่สุดในโลกปรบมือให้กับขบวนเทียนพรรษาทุกขบวนเลยครับ
นั่นแหละ สวยๆ ลูกศิษย์อาจารย์ตั้มแน่เลยใช่ไหม
ขออนุญาตสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านครับขบวนเทียนพรรษาของวัดจำปาประโคนชัยของเรานั้นคงความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมทั้งพื้นบ้านและศิลปะที่ยังคงอยู่ทิ้งร่องรอยประวัติศาสตร์ไว้ต่างๆนานาในพื้นที่ของอำเภอประโคนชัยเราบางท่านบอกมาบุรีรัมย์นึกถึงอะไรนึกถึงปราสาทของโบราณซึ่งมีอยู่ทั่วทั้งจังหวัดบุรีรัมย์มากกว่า
สวยครับสวยครับ
60-70 แห่งบางท่านอาจจะนึกถึงวัฒนธรรมของไทยเขมรหรือว่าไทยกัมพูชาซึ่งมีมากมายประปรายไปปุ๊บนะฮะเต็มพื้นที่ของประโคนชัยของเราเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวของเราจึงได้ถูกถ่ายทอดผ่านทางขบวนของเราเริ่มต้นจากความสวยงามที่จะผ่านสายตาของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นขบวนแห่งความสวยงามของพี่น้องเราในการร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านนะครับขบวนชาวบ้านสวยงามอนุรักษ์วัฒนธรรมเลิศล้ำแต่งแบบไทยนะครับรอจะนับเลยรอจรูนะครับสวยลึกมากนะครับแม่ๆของเราที่ให้ความร่วมมือแม่ๆยิ้มให้คณะกรรมการหน่อยครับแม่ๆสวัสดีกรรมการสวัสดีค่ะ
นี่ฮะ สองฝั่งถนนฮะเต็มไปหมดเลย
โอ้รอนะแม่เอ้ย นะฮะ การไหว้ครั้งนี้ถือว่าเรียกคะแนนจากคณะกรรมการไปได้เยอะทีเดียวนะครับพี่น้องเราชาวชุมชนวัดจำปาเป็นความตั้งใจของชาวชุมชนวัดจำปาหมู่ที่2ชาวบ้านโคกตะด้วงหมู่ที่8วัดจำปาประโคนชัยและโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมครับแน่นอนว่าปีที่แล้วท่านได้รับชมความสวยสดงดงามขบวนเราเนี่ยมีคะแนนนำมาเป็นที่1เพราะเป็นความร่วมมือร่วมใจเป็นความตั้งใจเป็นความแปลกใหม่ที่หาชมได้ยากนะความแปลกใหม่ของเราอยู่ที่เอาความเก่ามาเล่าใหม่บางท่านบอกวัฒนธรรมที่เราจะทำให้ดูต่อจากนี้ไปขบวนสวยงามของวัดจำปาเราไม่ได้แต่งกายสวยมาเดินขบวนสวยงามของวัดจำปาเราเป็นความงามด้วยการเทิดพระเกียรติแห่งความภาคภูมิใจในนามของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าเป็นที่ทราบกันดีว่าในปีพุทธศักราช 2559 นี้
สวยมากครับสวยครับโอเคเลยสวยมากครับ
เป็นปีแห่งมหามงคล
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สองโอกาสสองวโรกาสที่สำคัญกับพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
สวยครับยิ้มหน่อยคร
โอกาสแรกหรือว่าโอกาสแรกั
บ
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่คนไทยทุกคนรักเคารพเทิดทูนด้วยเกียรติเกล้า
เดินมาเดินมา
ทรงเจริญครองสิริราชสมบัติเถลิงทรงหวันระยะราชสมบัติครบ70 ปี
โช
มากที่สุดในโลกบันทึกเอาไว้ในสมุด
ว์ คนนี้ก็สวย
ของบันทึกเอาไว้ในกินเนสบุ๊กลงนิตยสารไปทั่วทั้งโลกประกาศก้องไปทั่วว่าพระมหากษัตริย์ไทยเป็น
โชว์
King of King เป็น the greatest of the king the greatest of the land เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ คนไทยไม่ได้ภาคภูมิใจที่ชาวโลกประกาศก้องไปทั่วขนาดนั้น คนไทยมีความภาคภูมิใจที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถฉลองราชสิริราชสมบัติครบ
สวยทุกคนเลย
70 ปีในปีนี้ เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองของพี่น้องชาวไทย และอีกหนึ่งโอกาสที่สำคัญคือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา นี่คืออีกหนึ่งโอกาสแห่งการเฉลิมฉลอง ในวันนี้ชุมชนวัดจำปาของพวกเรา ในปีนี้พี่น้องชาวประโคนชัยพิทยาคมและชาวบ้านหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 8 ของเราจึงมีความตั้งใจ มีความภาคภูมิใจในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเกล้ากับพี่น้องชาวไทย
ยิ้มหน่อยยิ้ม
รำเดินนะลูกสาวรำแล้วเดินมาข้างหน้านะรำได้เนาะ เปิดเลยเจนเปิดเลยเปิดแล้วเคลื่อนเลยได้
บารมีฟ้า ยิ่งทรงเป็นขวัญยิ่งประชาราษฎร ทุกหายคลายร้อน แรมร้อนทั่วแคว้นแดน สยาม ดกเลียบชายแดนเป็นทับทิมงดงาม ทับทิมสยาม ทุกผู้ทุกนามทรงพระกรุณา สมเด็จเจ้าฟ้า ขอทรงพระเจริญ ใต้ล่างฝ่าละออง ปกป้อง แต่สองสังเถิด ทรงพระราชดำเนิน มีมางเมินทุกสุขปวงประชา ทรงเยี่ ราษฎรดงกันดารทั่วลา พระมหากรุณา เจ้าฟ้าเหนือดิน ล้นเกล้าชาวไทยทศพิธราชธรรม ประชาชนชายแดน ไร้แดน ลายทุก หมดกัน เมื่อเปลี่ยนเกล้า ทางพา ธรรมก็ด้วยน้ำพระราช ทัย ทั้งสถานศึกษา ทั้งประปา รวม
ขอผืนดิเช็ดหน้าขอผืนดิ เช็ดหน้าผืนเหงื่อเข้าตา อันนี้คุณครูที่ไหนครับ
ประโคนชัยพิทยาคมค่ะ
สวยๆทุกคนเลยเนาะ อันนี้ครูที่ไหนครับข้างในนั่นนะครับ ได้เลย ครู เซลฟี่ที่ไหนถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายเซลฟี่ สบายนะเนี่ยเดินกลางร่มเนี่ย ยอด
สองแม่ของแผ่นดินใช่ไหมคะโอ้โหเก่งจังเลยนะตอนนี้พี่สาวแบบชักสงสัยเอ๊ะมันมีอยากจะรู้เยอะแยะมากมายอ่ะน้องก็อยากจะบอกนะว่าเนี่ยจะบรรยายอะไรบ้างวันนี้
โดยวันนี้ครับเราจะมานำเสนอครับขบวนความเป็นมาของวัดจำปาซึ่งวันนี้ได้ร่วมมือกับโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมรับรองเลยครับว่าขบวนของเรานั้นงดงามและยาวมากๆเลยครับวันนี้สมกับความตั้งอกตั้งใจของนักเรียนโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมแน่นอนครับ
โอ้ขบวน ที่ยาวเนี่ยมันมีกี่ขบวน
โดยขบวนที่ยาวนะครับเชื่อเลยครับว่าวัดจำปาของเราประกอบขบวนไปถึง 20 ขบวนเลยนะครับ
โอ้20 ขบวนยาวจริงๆเชื่อแล้วนะเพราะว่า เรามีเพื่อนนะเพราะว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้เราไม่สามารถมองเห็นด้านหน้าได้เลยนะและไม่สามารถมองย้อนไปข้างหลังได้เลยเพราะว่าขบวนมันยาวจริงๆนะริ้วขบวนต่างๆแต่ละขบวนก็จะมีประชาสัมพันธ์บอกใช่ไหมคะ
ครับมีประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์ผลงานและก็กิจกรรมที่ผ่านมาของโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมในรอบปีนี้ครับว่าโรงเรียนของเรานั้นทำกิจกรรมอะไรไปบ้างนะครับในช่วงที่ในปีนี้ซึ่งเปิดปีการศึกษามาได้ไม่ถึง2 เดือนครับแต่โรงเรียนของเราก็นักเรียนโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมก็สร้างชื่อเสียงให้แก่พี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยอย่างมากมายนั่นเองครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างอยากจะรู้ว่าสร้างชื่อเสียงที่โดดเด่นณตอนนี้ชาวประโคนชัยรู้ดีไม่มีใครยังไม่รู้คืออะไรบ้างที่สาวแบบอยากจะรู้
ความรักด้วยปัญญาสวรรค์ อมรินทร์พีรพล ประกาศค่าให้คุณเพลงสมศักดิ์
นะว่า กิจกรรมนะผลงานดีนักเรียนดีผลงานเด่นของประโคนชัยพิทยาคมนั้นนะ
ชนิสร จันทนิพาวาจาดี ประกาศค่าว่าที่นี่ประโคนชัย
ณช่วงนี้กำลังมาแรงเลยนั่นก็คือ
ชนะเลิศรับถ้วยพระราชทาน ปาฏิหาริย์ด้วยเวทมนต์ก็หาไม่ แต่ผลงานคือคุณค่าความตั้งใจประกาศไว้ลูกฟ้าขาวดาวบนดิน นี่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับรางวัลชนะเลิศในการโต้คารมอุดมธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเกียรติบัตรและทุนการศึกษาจำนวน 40,000 บาทครับ โดยนักเรียนคนเก่งของเราก็มีนายอมรินทร์พรหมประโคนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นายพีรพลนามไพรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นางสาวชนิสรสุวรรณเขต
ขอบคุณค่ะ
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แล้วก็นางสาวจันทนิพาสิรินทราบูรณ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ แล้วก็ยังมีรางวัลมากมายตามมา เราก็จะทยอยประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบ ถึงความสามารถของนักเรียนของพวกเรานะครับ โดยโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมของเรานั้น
สวยเนาะ
ก็นับจากวันที่สถาปนาโรงเรียนมาจนถึงวันนี้ รวมแล้วก็ประมาณ 59 ปีนะครับเราก็เพิ่งจัดการทำบุญ ครบรอบ 59 ปีโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมไปเมื่อวันที่
เอาไหมโค้กไหม
13 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยนิมนต์พระ 109 รูปจากทั่วอำเภอประโคนชัยนะครับไปรับบิณฑบาตภายในวัดเป็นการทำบุญให้นักเรียนของเรานั้น
รณรงค์เลือกตั้ง
ได้สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม
โอ้ย ปีนี้ไม่รำนะเนี่ยเดินอย่างเดียว
พิทยาคมของเรา
อะไรเนี่ยดักแด้เหรอฮะ กินได้ไหม ไม่ได้เหรอหิวแล้วอะ สวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห นางฟ้าชัดๆ ยาวโพดครับคุณผู้ชมครับพอมา